รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสาขาอุตสาหกรรมบริการการบินคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมกับสายการบิน Japan Airlines จัดกิจกรรม JAL on Campus ให้ความรู้ด้านอาชีพการบิน เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาอุตสาหกรรมการบริการการบินคณะศิลปศาสตร์ร่วมกับสายการบิน Japan Airlines จัดกิจกรรม JAL on Campus ณ ห้องปทุมธัญญาชั้น ห้า คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยการจัดกิจกรรม JAL on Campus เป็นการบรรยายให้ความรู้กับนักศึกษาเกี่ยวกับลักษณะงานในสายการบิน งานบริการภาคพื้นบริการ และงานบริการบนเครื่องบิน งานการตลาดภายในสายการบิน และจิตบริการแบบ omotenashi ที่ทำให้สายการบิน Japan Airlines มีรูปแบบการบริการที่โดดเด่นและมีชื่อเสียง โดยมีนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจและคณะพยาบาลศาสตร์ให้ความสนใจเข้าร่วมรับฟัง ซึ่งกิจกรรมนี้ได้ช่วยสร้างประโยชน์เปิดโลกการเรียนรู้ในงานด้านสายการบินชั้นนำของโลก เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอีกด้วย